สวัสดีครับ เช้านี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ วันที่ 11 กันยายนนะครับ ยังอยู่ที่เดิม วันนี้ งานด่วนนิดนึงนะครับ จะแก้ไขตัวคีย์การ์ดนะครับ เพิ่มฟังก์ชันด้านใน เพราะด้านในมันจะเป็นแค่ตัวแตะบัตรไม่มีปุ่มกดนะครับ ก็เลยจะ ใส่ปุ่มกด ให้ด้านในนะครับ บางทีเราลืมเอาบัตรมาก็สามารถกดรหัสได้ ก็คือจะใส่ตัวแบบเดียวกันนะครับ ใส่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะแปะไว้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นงานแรกของวันนี้นะครับ ในงานต่อไปก็ทำถังดักไขมัน สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ เพราะที่นี่ต้องการความปลอดภัย ค่อนข้างสูงนะครับ ปกติก็ใช้บัตรแตะ ขาออกไปเข้ามา ก็ใช้บัตรแตะหรือว่ากดรหัสจาก ข้างหน้าเข้าไปก็ได้นะครับ และประตู ก็จะมีแม่เหล็กนะครับ ประตูจะมีแม่เหล็ก ก็จะดีด นะครับ ประตู จะล็อกนะครับ ประตูจะเหล็ก ประตูที่ใช้ระบบคีย์การ์ดแผ่นแม่เหล็ก แบบดูด ประมาณ600 ปอนด์นะครับ ก็ต้องมีใส่เป็น โช้คประตูนะครับ เพื่อบังคับให้ประตูปิดตลอดเวลานะครับ อันนี้ชุดเก่าต่อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อเพิ่มอีกตัวนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของช่างเกียรติวันนี้นะครับ ไฟขึ้นไหม
ขึ้นขึ้น พรุ่งนี้มาล้างแอร์เหรอ
อืม
ชุดไหน
ห้อง PC
ห้องช่างทุกห้องเลยป่ะดูว่า
ไม่รู้ น่าจะสี่ตัว
ใครมาล้างสง่าหรือว่าไง
ไม่ใช่ห้องใหม่ กี่นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้3 นาที
แค่2 นาทีพอ
มันจะ3แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม ใช้วิธี กดรหัสได้2ด้านนะครับ ด้านแรกนี่ก็แตะบัตร ก็จะเข้าไปตัวนี้ก็จะตัดไฟนะครับ นี่เป็นด้านในนะครับ นี่ด้านนี้ทำเพิ่มนะครับ ถ้าโดยปกติก็จะดึงไม่ได้นะ รถก็จะออกได้ครับ หรือเราจะกดรหัสก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ที่เราลืมคีย์การ์ดไว้เราก็กดรหัสได้นะครับ โอเคครับเรียบร้อย ตอนนี้พนักงานก็กลับบ้านหมดแล้วนะครับ นี่ก็6 โมงกว่าแล้วครับ พนักงานกลับบ้านแล้ว บอกว่า ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้มีงานอื่นมาแทรก ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันต่อนะครับ ติดตามชมคลิปของงานพรุ่งนี้ต่อนะครับ ช่างเกียรตินะครับ 0864642149 โซลาร์เซลล์นครนายกนะครับ ร้าน อีซี่เพาเวอร์ งานมีหลากหลายนะครับทำงานหลายที่ ช่วงนี้ก็จำกัดพื้นที่นิดหน่อย ตอนนี้ก็ 6:45 แล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูว่าช่างเกียรติจะทำงานอะไรพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย ช่วยดันคลิปให้ดังหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ